สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะทุกท่านค่ะวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน วันศุกร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่น วิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน ก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ห้าก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ห้านะคะทุกคนใจให้เด่นรอบเช้านะคะห้าและสี่นะคะ มาหกแปดหกสี่แปดพี่น้องเด่นมาสี่นะคะทุกคนเข้าคู่สี่แปดนะคะคู่ตัวเด่นบอมาพี่น้อง เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ รอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้ามาสี่สามศูนย์ศูนย์สี่นะคะมาศูนย์มาสองเด้งค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวเด่นศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะทุกท่านแล้วก็เข้าคู่อีกหนึ่งคู่คู่ตัวกลับสามศูนย์ศูนย์สาม นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายศูนย์มาสองเด้งนะคะวันนี้ห้าหลุดนะคะสำหรับฮั่งเส็งเนาะค่ะ เอาเราไปลุ้นต่อวันที่หกนะคะทุกคนมีช่วงเข้าช่วงหลุดนะคะทุกคนค่ะ วันที่หกนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ สองนะคะทุกคนทุกคนสองศูนย์ สองหก สองแปด สองสี่ สองเจ็ด สองสามนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสี่นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์วันนี้เลขหนึ่งเบิ้ลนะคะทุกคนตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันนี้พี่น้องมือนี้ หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้อง หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งห้านะคะศูนย์ค่ะพี่น้องศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันนะคะสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ สองศูนย์นะคะหนึ่งก็หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะทุกคน อ่าหนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายนะคะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับ นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะทุกคนอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เลขเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่ง หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสองหกสองหนึ่งติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ หนึ่งค่ะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วยนะคะทุกคนหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายเป็นหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเหมือนกันกับรอบเช้าเนาะค่ะติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลประจำวันหนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์ค่ะศูนย์หกศูนย์หนึ่งติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้อง เป็นจังใดเนี่ยค่ะพี่น้องคะมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็สามารถตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันหมานสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ